อร์ตกันแบบว่า fever มากเลยนะคะแน่นอนค่ะว่าทาง
ถูกต้อง
True Vision นะคะผู้นำธุรกิจโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกของไทยค่ะก็จัดซูเปอร์สตาร์แบดมินตันนัดพิเศษเลยค่ะระหว่าง2ดาราชื่อดังกรี๊ดแน่เลยคนนี้ค่ะอาเล็กธีรเดชนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งสาวค่ะที่กำลังมาแรงในตอนนี้เหมือนกันนะคะน้องมิ้นต์ ชาลิดานะคะปะทะกับใครปะทะกับนักกีฬาขวัญใจชาวไทยนะคะอย่างคุณสุดเขตประภากมลค่ะแล้วก็คุณสราลีทุ่งทองคำนั่นเอง
ถูกต้องพร้อมด้วยเหล่าคนดังในแวดวงกีฬาไม่ว่าจะเป็นคุณบิ๊กสระบุรีครับผม แล้วก็ยังมีคุณวีรศักดิ์นินกลัดครับผม มาร่วมในการใน Kick Off Campaign สุดฮอตสำหรับแฟนกีฬาชาวไทย Countdown to an All-HD Sports Season นั่นเอง หรือนับถอยหลังสู่ฤดูกาลกีฬามันแบบ HD กันครับผม
นี่ก็แบบ HD แน่นอนว่าโอ้โหคุณจะได้สัมผัสเห็นถึงความคมชัดใช่ไหมคะ
ชัดมาก
อย่างฟุตบอลนี่เวลาดูนี่มันก็รู้สึกว่าอิ่มตื่นตาตื่นใจใช่ไหมคะฟุตบอลลูกอะไรลายแบบไหนเห็นหมดเลยกางเกงของคนนั้นมีใช้ผ้าอะไรนะเห็นหมดเลยนะคะ
ถูกต้อง โอ้
แน่นอนค่ะว่าสมาชิก True Vision นี่ได้มันก่อนใครแน่นอนนะคะได้แต่วันนี้ค่ะนับถอยหลังไป30 วันก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ค่ะแล้วก็จุใจกับหลากหลายกีฬาดังชั้นนำระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีนำโดยโปรแกรม
ครับ
Summer Tour ของทีมฟุตบอลชั้นนำระดับโลกถ่ายทอดสดมากที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วย
ถูกต้องครับผมนะ พร้อมกับต้อนรับฤดูกาลฟุตบอลใหม่ล่าสุดเลยครับผมนะ กับฟีฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมนะ มียูฟ่ายูโรปาลีกกันเอง แล้วก็จะมีลาลิก้า แล้วก็กัสโซเซเรียอาครับผมนะ ตามด้วยอีกหลากหลายรายการกีฬาดังระดับโลกเลย ที่ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนใน True Vision เชียร์ไทยครับผม
นี่แน่นอนนะคะก็เป็นครั้งแรกเลยที่สมาชิก True Vision ทุกแพ็กเกจนะคะจะได้ร่วมตามลุ้นแล้วก็ตามเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติได้อย่างเต็มอิ่มด้วยนะคะ
อ่าฮะ โอ้โห
นักกีฬาไทยเดี๋ยวนี้นี่ก็แน่นอนว่าไปแข่งขันเข้าสู่ระดับโลกเนี่ยหลายอย่างด้วยกันนะแบดมินตันเราก็ได้เชียร์กอล์ฟเราก็ได้เชียร์นะคะฟุตบอลเราก็ได้ดูด้วย
ถูกต้อง ยกน้ำหนักมีหมดตอนนี้คนไทยเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยทุกคนด้วยละกัน
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์หน่อแขกรับเชิญในงานนี้กันดีกว่านะ ทั้งอาเล็กธีรเดชแล้วก็น้องมิ้นต์ ชาลิดา เกี่ยวกับเรื่องช่องของกีฬาในตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบเล่นอยู่แล้วฮะชอบเล่นแต่ปกติเนี่ยไม่ค่อยดูจะดูก็คือฟุตบอลครับ
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบเล่นบาสเกตบอลเมื่อกี้มาตีแบดยังไงครับมันคนละทางคนละแนวเลย
ใช่ปกติถ้าเกิดใช้มือตีจะเก่งกว่านี้
เออ <laughs> มือตีใครมือตีคนอะไรอย่างงี้เปล่าเออ
<laughs> แต่พอมีไม่ใช่ก็คือเราใช้ไม้ไม่ถนัดไงไม่ค่อยชอบใช้อุปกรณ์ฮะก็เตรียมตัวดูเตรียมตัวมันกันได้เลยเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดพอเป็น
บอลในชูอะไรเงี้ย
HD แล้วเนี่ย มันคงจะเหมือนกับเราดูหนังในโรงหนังเนี่ยทุกวันนี้มันเริ่มเป็นโรงดิจิตอลเป็น HD เหมือนกันแล้ว มันก็แบบสนุกขึ้นภาพสวยขึ้นมันก็ได้ feeling มากขึ้นนะก็อยากให้ขอดีใจกับทุกๆคนด้วยครับที่ True Vision เนี่ยจะมี HD มาให้เราดูแล้ว
วันนี้ได้มาออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการกีฬาอะไรเงี้ยเพราะว่าใกล้จะมีเข้ามาให้เราได้ดูกันแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นระบบ HD ด้วยก็ได้ดูกันแบบคมชัดเลยทีเดียว
สำหรับตัวมิ้นเป็นคอกีฬาไหมครับหรือว่าติด
ก็ชอบดูค่ะก็ติดตามอยู่ตลอดแบบว่าเป็นครั้งเป็นคราวเวลายามว่างอะไรเงี้ยก็จะอ่านข่าวหรือถ้ามีเวลาก็จะดูค่ะถ้าชอบดูอ่ะชอบดูเทนนิสแต่ถ้าชอบเล่นน่ะคือชอบเล่นแบดมินตันค่ะ
เมื่อกี้ก็เข้าทางเลย
ใช่ แบดนี่คือเรียนที่มหาลัยค่ะจะได้เกรด4เลยนะ
เคยไปตีดวลเลย
เคยแบบว่าถ้าเกิดยามว่างเนี่ยจะไปออกกำลังกายโดยการตีแบดกับพี่ผู้จัดการกับเพื่อนๆตลอดค่ะเพราะว่าเป็นกีฬาที่เล่นง่ายแล้วเล่นได้ทั้งครอบครัวบางทีก็ไปตีกับที่บ้าน
เป็นไงบ้างครับต้องมาแข่งกับพี่อาเล็กอะไรอย่างนี้เรามี warm อะไรอย่างนี้ไหม
ก็ warm กันหลังเวทีค่ะเมื่อกี้นี้แข่งกันดวลกันว่าเกิดใครจะชนะ ค่ะสำหรับคอกีฬานะคะก็เชื่อว่าก็ติดตามกันอยู่แล้วแหละแต่ว่ามีระบบใหม่ก็คือ HD ภาพจะคมชัดมากขึ้นจะเห็นได้ชัดมากขึ้นเหมือนเราไปดูในสนามเลยทีเดียวก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่น้องมินเขาก็บอกว่ามีการแบบว่าซ้อมแข่งกันด้วยนะกับพี่อาเล็กซ์นะแต่เราก็งงไงปกติเนี่ยเขาจะมีการแบ่งใช่ไหมระหว่างแบดมินตันชายกับแบดมินตันหญิงแต่นี่คือให้น้องมิน กับอาเล็กมาแบบแข่งกันเลย
ผสมกัน
แต่น้องมินเขาบอกว่าเขาก็ยังไหวอยู่เพราะเขาได้เกรด4ด้วย
เกรด4สมัยเรียนด้วยครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันกับช่องของเราครับผมนะช่อง True Vision นี่ตอนนี้กำลังพัฒนาไปได้ไกลมากๆเลยสำหรับช่อง HD กับช่องกีฬาครับผม
ถูกต้องค่ะก็เตรียม Countdown to an All HD Sports Season ได้เลยนะก็แน่นอนว่ากีฬามันๆหลายรูปแบบค่ะที่คุณจะได้รับชมแบบชัดๆเคลียร์ๆผ่านทาง True Vision ค่ะ
ด้วยการถ่ายทอดสดจากหลากหลายกีฬาดังนะคะรวมถึงมีการถ่ายทอดสดฟุตบอล summer tour ของสุดยอดทีมฟุตบอลชื่อดังระดับโลกมากมายนะคะ
อย่างที่นี่มันเพื่อนฉันเนี่ย
ที่เป็นพิธีกรผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิงอ่ะ
พิธีกรช่องของทรูแหละเป็นพิธีกร
เพื่อนฉันเองไอ้ยุ้ยไง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไอ้ยุ้ยอ่ะยุ้ยคุณยุ้ยคุณยุ้ย
นะคะรวมถึงทรูวิชั่นเนี่ยก็คือสนับสนุนนักกีฬาไทยแบบเต็มอิ่มสะใจเป็นครั้งแรกนะคะด้วยการส่งกำลังเชียร์นักกีฬาไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติได้อย่างจุใจนะคะ
ว่าแล้วเมื่อวานนางลงรูปกับมิ้นต์ ชาลิดาก็ยังคิดอยู่เลยว่ายุ้ยไปทำอะไรวะ
ค่ะในงานนี้ก็คือมีมิ้นต์ ชาลิดาก็อเล็กเนี่ยมาร่วมตีแบดด้วย
นี่
ค่ะเพื่อสนับสนุนกีฬาคนไทยนักกีฬาไทยสู่เวทีสากล ค่ะไปดูกันเลย
จะมีเรื่องการ
อันนี้เรายังไม่คิดคะแนนยังไม่คิดคะแนน
อันนี้ถือว่าเป็นการซ้อมเป็นการซ้อม
คุณพี่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ปิ๊กแป๊กหัวคิว คุณพี่บอกนะครับเรายังไม่นับคะแนน เมื่อไหร่ก็ตามที่กรรมการพร้อมพอใจถึงจะนับคะแนน
เดี๋ยวนะงั้นเราเล่นถึง4 โมงเย็นแล้วกันจ้ะพี่
เชิญครับ5 คะแนน
เชิญไปครับ
อเล็กเชิญ ถ้าน้องมิ้นตี ยังไม่นับคะแนน
พี่อาเล็ก
1-0เหมือนเดิม
บอกเลยนะ ลำเอียงสุดๆลำเอียงมาก
นี่เอาจริงแล้วผมก็เข้าข้างพี่แอนนี่อยู่นะ ต่อเลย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  ยอด เป็นต่อเลย
เดี๋ยวพี่อยากแก้ค่ะคุณ
แต้มนี้น้องมิ้นทำได้ผมให้2คะแนน
โอ้โห2-1 2-1 2-1แล้ว
2-1นะตอนนี้ King of Sport นำ2-1นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเสิร์ฟค่ะ
ไปเลยครับ
3-1 3-1ตอนนี้ King of Sport นำทรูวิชั่น 3-1ค่ะ ตายละเสร็จละปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
แล้วมิ้นท์นะจ๊ะมิ้นท์วันนี้เก่งมากวันนี้มิ้นท์ตกได้สวยงามมากจริงๆโยกไปโยกมาโยกไป
พี่ตีออกข้างหลังตอนนี้ทีมงานเราไปโรงพยาบาลแล้วนะ
โอ้โทษที
เอาไม่ใช่
มิ้นท์นะครับชอบกีฬาประเภทไหนครับเวลาดู
วอลเลย์บอลค่ะ
วอลเลย์บอลความพิเศษหรือเสน่ห์ของวอลเลย์บอลมันอยู่ตรงไหนจ๊ะ
คือเวลา วอลเลย์บอลชายหาดเงี้ย
ขอนิดนึงครับขอนิดนึงขอนิดนึง
ขอ step นิดนึง
ขอนิดนึง
คะ
นี่ต้องใส่บิกินี่ด้วย โอ้โหแค่ท่าโดยส่วนตัวแล้วคุณอาเล็กก็คือเราทราบกันนี้คือเป็นนักบาสเกตบอลอยู่แล้วเหมือนกันครับเหมือนกันโอ้โหอยากเล่นด้วยได้นะได้เลยครับนะฮะเอ๊ะเหมือนถามไปบ้านคุณนะเนี่ย
ได้ เห็นความสำคัญของนักกีฬานะครับกับพวกเรานะครับต้องขอบคุณมากครับเราที่ไปเชียร์ ในขอบสนามแล้วปกติจะมีแต่ฟรีทีวีถ่ายทอดมาแล้วตอนนี้เป็น สื่อทีวีที่ใหญ่ที่สุดคือในบ้านเราคือสำหรับทรูวิชั่น
เราสองคนนะครับจะพาทุกคนเข้าสู่
นะคะได้ดูกันไปสำหรับการเปิดตัวนะคะ